สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับผม E-Z Shotgunner นะครับ วันนี้ก็มีเอ่อ Red Dot อีกตัวหนึ่งมารีวิวให้ได้ชมกันนะครับ เอ่อ หลายท่านอาจจะรู้จักแบรนด์นี้อยู่แล้วนะครับ ยี่ห้อ Vortex Optic นะครับ Vortex Optic นี่เป็นแบรนด์จาก อเมริกานะครับ แต่ว่า ก็ ไม่ได้ผลิตในอเมริกาทุกรุ่นนะครับ อาจจะมีบางรุ่นที่ผลิตในอเมริกานี่ผมไม่แน่ใจ นะฮะแต่ว่า Red Dot ตัวที่เราเอามารีวิวให้ได้ชมกันในวันนี้นะครับ ก็เป็นรุ่น Venom นะครับ Venom อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เป็น หก MOA นะครับ ตัวจุดขนาด หก MOA นะครับ เอ่อจริงๆ Red Dot ของ Vortex นี้มีหลายรุ่นด้วยกันนะครับ แต่แบบที่เป็น Open Red Dot นะครับ ก็จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันหลักๆนะครับ ก็คือรุ่นนี้ Venom นะครับ อีกรุ่นหนึ่งจะเป็นรุ่น Viper นะครับ รุ่น Viper เนี่ยก็จะขนาดเล็กกว่านิดหน่อย นะครับ แต่ว่าที่ผมเลือกมารีวิววันนี้ก็คือรุ่น Venom นะครับ เหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน นะเล่าอย่างนี้ก่อนครับ ตัวรุ่น Venom เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่ สอง รุ่นย่อยนะครับ ก็คือ รุ่นที่เป็น หก MOA นะครับ จุดขนาด หก MOA แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่เป็นจุดขนาด สาม MOA นะครับ แต่ตัว body นี่ก็จะเหมือนกัน นะฮะ โอเค เรามาดูสเปคกันก่อนดีกว่านะครับ อ่ะ กระจกเป็น multi coat นะครับ เลนส์มี Armor Tech นะครับ Shock Proof Water Proof นะครับ ความสว่างมีทั้งหมด สิบ ระดับนะครับ มีฟังก์ชัน Auto Shutdown นะครับ สิบสี่ ชั่วโมงที่ตัว dot ไม่มีการเคลื่อนไหวนะครับ การปรับความสว่างมีทั้งแบบที่เป็น auto แล้วก็ manual นะฮะ สิ่งที่แถมมาให้ด้วยในกล่องนะครับ มีอะไรบ้างก็คือมีราง Picatinny นะครับ มี ตัว ครอบ dot นะครับ เป็นนี่เป็นยางนะนี่ดีมากเลยนี่ชอบ นะครับ แล้วก็มีตัว อุปกรณ์ สำหรับปรับนะครับ ผ้าไมโครไฟเบอร์ แล้วก็แบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ตัวนี้จะใช้เป็นรุ่น ซี อาร์ หนึ่งหกสามสอง นะครับ ก็จะขนาดเล็กกว่า สองศูนย์สามสอง ที่บางรุ่นใช้ นะครับ สำหรับแบรนด์ Vortex นี้นะครับ อย่างที่อย่างที่บอกไปก็คือเป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกานะครับ แต่ว่าตัวนี้ เป็น dot ที่ทำในประเทศ ผลิตในประเทศฟิลิปปินส์ นะครับ โอเค อ่ะ มาดูกันในกล่องกันว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะครับ เปิดกล่องออกมา อันนี้เป็น เป็นจริงๆเขาจะมี ซีลไว้นะครับ wrap พลาสติกไว้นะ แต่ว่านี้ผมแกะไปแล้วนะครับ อย่างแรกเลยก็จะมีอันนี้เป็นตัวไข นะครับ ตัวปรับนะตรงนี้จะเป็น ไขควงหัวแบนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหัวแบนเหมือนกันแต่ว่าเป็นอันใหญ่นะครับ เดี๋ยว มีตัว ประแจที่เป็นหัว torque นะครับ หรือว่าแบบแฉกนะฮะ ตรงนี้เป็นจริงๆเป็นแบตเตอรี่นะครับ แต่ผมใส่ไปแล้วนะครับ ก็จะมีน็อตมาให้อีก สามตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะ มีตัว Picatinny Mount นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราต้องใช้น็อตตัวพวกนี้นะครับ มาเมาส์กับตัวราง Picatinny ถ้าเกิดเราต้องการจะใช้ นะครับ แล้วก็มีตัวนี้ตัวที่ครอบ dot นะตรงรุ่น นะครับของ Venom เลยเป็นยางนะครับ ดีมากเลยไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ หลายยี่ห้อ dot ราคาสูงแต่ไม่มีตัวที่ครอบ dot แถมมาให้ อันนี้ก็น่าเสียดายนะครับ แต่ว่าของ Vortex นะครับ ก็มีแถมมาให้ด้วย โอเค มาถึงตัว dot กันนะครับ อันนี้ก็เป็นตัว dot นะครับ ต้องเรียนอย่างนี้คือ dot ตัวนี้นะครับ ผมใส่แบตเตอรี่ไปแล้วนะครับ คือถ้าเกิดมาจากโรงงานเนี่ยก็เขาก็จะแยกแบตเตอรี่มานะครับ นี่ ตัวข้างหน้านี้นะเข้าใจว่าเป็นตัว รับแสงนะครับ ตัว ปรับระดับแสงอัตโนมัติเซนเซอร์จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ปุ่มปรับขึ้นลงนะครับ แล้วก็ตัวที่ปรับ ตั้งศูนย์นะครับ จะเป็นแบบไขควงหัวแบน นะฮะ ก็สามารถใช้เครื่องมือที่เขาแถมมาให้นะครับ นี่ปรับตั้งศูนย์ได้ นะครับ รุ่นนี้จะไม่มีตัว ที่ล็อก ที่ล็อกศูนย์จะไม่มีนะครับ โอเค ทีนี้ ก่อนเราจะมาดูรายละเอียดของตัว Venom ที่ผมแจ้งไปเมื่อตอนต้นนะครับว่าจริงๆแล้ว Red Dot ของ Vortex เนี่ยจะมีด้วยกัน สอง รุ่นหลักๆ ก็คือตัว Venom ตัวนี้ นะฮะแล้วก็จะมีรุ่นที่เป็นอีกอันนึงก็คือ Viper นะครับ ซึ่ง Viper เนี่ยจะตัวเล็กกว่านะครับ เหตุผลที่ผมเลือกตัว Venom นี้นะฮะเพราะว่า หนึ่ง แบตเตอรี่นะครับของรุ่นนี้จะเป็นแบบ Top Loading ก็คือใส่จากด้านบนลงไปนะครับ แต่ในขณะที่ รุ่น Viper นะครับจะเป็นแบบใส่แบตเตอรี่ด้านล่างนะครับ แล้วก็เมาส์ลงกับสไลด์ปืน หรือว่าตัว Picatinny Mount นะครับ ซึ่ง ผมมองว่าแบตเตอรี่เวลาอยู่ข้างบนเนี่ย มันสะดวกกว่านะฮะสำหรับการเปลี่ยน แบตเตอรี่นะครับ อ่ะพูดถึงแบตเตอรี่ นะ เรามาดูสเปค ข้างกล่องกันนิดนึงว่ามีบอกเรื่องแบตเตอรี่หรือเปล่านะครับ อ่าเหมือนจะไม่มีอ่ามีไหม ไม่มีอ่าไม่เป็นไรนะครับแบตเตอรี่ของเราสำหรับรุ่นนี้นะครับตามสเปคเนี่ยถ้าความสว่างสูงสุดนะครับจะ ใช้งานได้หนึ่งร้อยห้าสิบชั่วโมงนะครับ ที่ระดับต่ำสุด ถ้าจำไม่ผิดรู้สึกจะประมาณ สามหมื่น ชั่วโมงนั่นเอง ซึ่ง สำหรับผม เอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมง ก็อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับสำหรับความสว่างสูงสุด นะฮะเพราะว่าในขณะที่ เอ่อ Red Dot รุ่นอื่น หลายๆรุ่นนะครับ ก็สามารถมี อะไรอะ อายุการใช้งานแบตเตอรี่ที่ยาวกว่านี้นะครับ แต่ก็ เพราะอะไรเดี๋ยวจะอธิบายตอนหลังอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค มาดูข้างในกันดีกว่านะครับ วันนี้ วิธีการเปิดฝาแบตเตอรี่นะครับ ใช้ไขควงนี่มีสองด้านนะครับ เอาด้านกว้างนะครับ เสียบเข้าไปในร่องนี้นะครับ แล้วก็หมุน นะครับ หมุน เท่านี้ แบตเตอรี่ก็จะติดอยู่นี่เป็น หนึ่งหกสามสอง ไซส์หนึ่งหกสามสอง นะครับ วิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ ก็ เดี๋ยวกันนะ ติด โอเค วิธีการใส่แบตเตอรี่นะครับ ให้เอาด้านบวกนะครับ ขึ้น ด้านบวกก็คือด้านที่เรียบนะครับ ด้านลบคือด้านที่ มีวงวงดำๆนะครับ ด้านลบ ด้านลบลงนะครับ ด้านบวกขึ้น วางลงไปนะครับ แล้วก็เอาฝา ปิดนะครับ แล้วก็ตอนที่หมุนเนี่ยอาจจะต้องออกแรงกดนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันกดตัวแบตเตอรี่ลงไปในตัว dot นะครับ แล้วก็หมุนปิด ไม่ต้องแน่น ไม่ต้องแน่นมากนะครับ เดี๋ยวเกลียวจะล้มซะก่อนนะ เรียบร้อย อันนี้ก็ใส่ใส่แบตเตอรี่เรียบร้อยนะครับ จะสังเกตว่าด้านหลังนี้เขาจะมีเป็นคล้ายๆกับเป็นจุดหลัง backup sight ให้ด้วยนะครับ นี้เรามาดู dot ตัว dot กันนะครับ โอเค ปุ่มควบคุมการทำงานนะครับ มีสองมีแค่สองปุ่มนะครับ ปุ่มขึ้นและลงนะครับ วิธีการเปิดง่ายๆก็คือกดปุ่มขึ้นหนึ่งครั้ง อ่า นี่ dot เปิดแล้ว นะฮะ แต่ว่าอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ตัว dot เดี๋ยวเราไปดู ข้างนอกกันอีกทีหนึ่งดีกว่า อันนี้เดี๋ยวโชว์วิธีการทำงานของตัววิธีการควบคุมความสว่างของ dot ก่อนนะฮะ ก็ ง่ายๆเลยก็คือกดปุ่มบวกนะครับ เพื่อเพิ่มความสว่าง มีทั้งหมด สิบ ระดับนะครับ อันนี้สูงสุด ถ้าจะลดความสว่างก็กดปุ่มลงนะ มี สิบ ระดับนะ อันนี้น่าจะต่ำสุดแล้ว นะครับ มองเห็น dot ไหมอ่าอันนี้ต่ำสุดนะครับ สำหรับถ้าเกิดต้องการจะเปลี่ยนเป็นโหมด ความสว่างแบบ auto นะครับ ก็คือให้กด ปุ่มขึ้นนะครับ ค้างไว้นะครับ จนตัว dot กระพริบ สามครั้งนะครับ ลองกดให้ดูนะครับ กดปุ่มขึ้นค้างไว้นะครับ จุ๊บ อ่ากระพริบสามครั้งนะครับ ตอนนี้ก็เป็นโหมด auto brightness แล้วนะครับอลองลองจะลองเอานิ้วบังเซ็นเซอร์ดูว่ามันมืดลงไหมนะครับ อ่านี่ ตัว dot ก็จะมืดลงนิ้วออก ตัว dot ก็จะสว่างขึ้น อันนี้เป็นแบบ auto brightness นะครับ ถ้าต้องการจะเปลี่ยนโหมดกลับเป็น ปรับความสว่างแบบ manual นะครับ ก็กดปุ่มขึ้นค้างไว้เหมือนเดิมนะครับ dot ก็จะกระพริบสองครั้ง หนึ่ง สอง อ่ะ เรียบร้อย นี่กลับมาเป็นโหมด manual เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค อ่ะ นิดนึงนะครับ เรื่องฟังก์ชันที่ผมเรียนไปเมื่อตอนต้นนะครับ ก็คือฟังก์ชัน auto shutdown นะครับ หลังจากที่ตัว dot ไม่มีการเคลื่อนไหว เป็นเวลา สิบสี่ ชั่วโมงไหนไปไหนแล้ว อ่ะ นี่ เอ๊ะ ใช่ไหม ไม่ใช่ อ่ะ อยู่นี่นะครับ สิบสี่ ชั่วโมง auto shutdown นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ฮะ ฟังก์ชันนี้นะครับ จะทำงานก็ต่อเมื่อตัว dot เนี่ยอยู่ในโหมด auto brightness เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็น manual นะครับ ตัว dot จะไม่มีโหมด auto shutdown นะครับ เพราะฉะนั้นต้องคอยปิดเวลาเราเลิกใช้งานนะครับ วิธีการปิดนะฮะ ก็ง่ายๆก็คือกดปุ่มลงนะครับ ค้างไว้นะครับ ตัว dot ก็จะดับ เรียบร้อย อันนี้คือปิดแล้วนะครับ ถ้าต้องการจะเปิดก็คือกดปุ่ม หนึ่งครั้ง ปุ่มขึ้นนะครับ ทีนี้ ตัว Windage นะครับ หรือว่าการปรับตั้งศูนย์นะครับ ก็คือ หนึ่ง คลิกจะเท่ากับ หนึ่ง เอ็ม โอ เอ นะฮะ จะปรับได้ ทั้งหมด นี่ elevation นะครับ หรือว่าแนวดิ่งนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ็ม โอ เอ แล้วก็ windage แนวซ้ายขวา หนึ่งร้อย เอ็ม โอ เอ นะฮะ โอเค สำหรับ dot ตัวนี้อ่าลืมบอกเรื่อง footprint นะครับ footprint ของ dot ตัวนี้นะครับ เป็นแบบ Docter หรือว่า Noblex นะครับ ท่านใดที่ต้องการจะเอาไปติดกับปืนสั้นก็ต้องเช็คว่าปืนสั้นของท่านเนี่ยมี footprint ที่ตรงกับ dot ตัวนี้หรือเปล่านะครับ โอเค สิ่งที่ผมชอบสำหรับ dot ตัวนี้นะครับ ก็คือสังเกตว่า ตัว ขอบนะครับ ของรุ่นนี้จะบางมาก บางมากๆนะครับ ถ้าเทียบกับ dot ที่มีอยู่ในตลาดประเทศไทย นะครับ หลายๆรุ่น ออขอบจะไม่บางเท่านี้นะครับ เรียกว่า บางที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาก็ก็เป็นไปได้นะฮะ โอเค นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อดีนะครับ แล้วก็ แต่ว่าพอด้วยความที่ตัวกรอบมันบางนะครับ อันนี้ ก็อาจจะต้องแลกมาด้วยเรื่องของความแข็งแรงของตัว dot นะครับ อาจจะไม่สมบุกสมบัน เหมือนบางรุ่นที่ตัวกรอบนะครับ ที่มีความหนามากกว่านี้ นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะฮะ ก็ ต้องถาม ผู้ใช้งานว่าต้องการที่จะ ได้ dot แบบไหนนะครับ นี่ให้ดูด้านข้างนะครับ มีโลโก้ Venom อันนี้ก็จะบอกขนาดของ dot ชัดเจนว่าเป็น หก MOA นะครับ อันนี้ก็เป็นโลโก้ นี่ที่ปรับ Windage นะครับ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับ ด้านอันนี้ด้านหลังนะครับ ข้อดีของการที่เรา มีช่องเปลี่ยนแบตเตอรี่อยู่ด้านบนตัว dot นะครับ ก็ข้อดีของมันก็คือ เวลาเปลี่ยนแบตเตอรี่เนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้อง ถอดตัว dot ออกจากปืนนะครับ เราสามารถเปิดฝาแล้วเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลย นะครับทำให้เรา ลดโอกาสที่จะทำให้ศูนย์มันเคลื่อนนะครับ ไม่ต้องตั้งศูนย์ใหม่นั่นเอง นะฮะ ดูด้านข้างนิดหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าตัว กรอบนะครับกับเลนส์เนี่ยแทบจะ แทบจะอยู่ในระนาบเดียวกันเลยนะฮะ สังเกต อ่านี่ ซึ่งถ้าถามผมเนี่ย เอ่ออาจจะเป็นหนึ่งในจุดอ่อนของของ dot ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่า เวลาสมมุติว่าเรา ตัว dot เราไปกระแทกนะครับ กับอะไรสักอย่างเนี่ยมันก็มีโอกาสที่ตัวเลนส์เนี่ยจะไป ได้รับ การกระแทกด้วยนะครับ แทนที่จะโดนขอบอาจจะไปโดนเลนส์ด้วยอันนี้อาจจะอาจจะเป็นหนึ่งในข้อเสีย นะของ dot รุ่นนี้นะครับ อ่า โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดู เลนส์ แล้วก็ตัว dot นะครับที่ ข้างนอกนะครับ หรือว่ากลางแจ้งกันดีกว่าว่า จะเป็นยังไง นะครับ ไป โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ข้างนอกนะครับกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องอความสว่างของ dot ตัวนี้กันหน่อยนะครับ อ่ะ อันนี้จะเป็น ที่โทษทีเดี๋ยวปรับก่อน อันนี้จะให้เป็นระดับ สูงสุดก่อนนะครับ ดูว่าความสว่างจะเป็นยังไง อ่ะ อันนี้สูงสุดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนจุดโฟกัสนะครับ ให้ไปโฟกัสที่ระยะไกลเพื่อให้เห็นตัว dot ได้ชัดเจนนะครับ อันนี้คือระดับความสว่างสูงสุดของ dot นะครับ จะสังเกตว่าตัว dot เนี่ยจะดูเหมือนว่ามันกระพริบอยู่นะฮะ แต่จริงๆแล้วมันไม่ได้กระพริบนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ refresh rate ของกล้องนะครับกับตัว dot มัน ไม่สัมพันธ์กันนะ มันก็เลยทำให้เราดูเหมือน ว่า ตัว dot มันกระพริบอยู่นะครับ แต่จริงๆไม่ได้กระพริบนะครับ นะ โอเคความสว่างก็ถือว่าโอเคนะครับ อาจจะสว่างสู้บางยี่ห้อ ไม่ได้นะครับ แต่ว่า สำหรับผมแล้วอยู่ในเกณฑ์ที่ถือว่าโอเค ถือว่าดีนะครับ ไม่มืดจนเกินไปนะครับ สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับ dot ตัวนี้นะครับ ตัวเลนส์ จะมี distortion อยู่บ้างนะครับ มีนิดหน่อยนะครับ แต่เรื่องเอ่อ เรียกว่าอะไรอะกำลังขยายของ dot นะครับ ถ้าเราสังเกตตรงแถวแถวช่วงนี้นะครับ จะสังเกตว่าหลังคามันไม่ต่อกันนั่นมา นั่นแปลว่าก็คือตัวเลนส์มันตัวเลนส์มันจะมี distortion หรือว่า ความผิดเพี้ยนของภาพอยู่นิดหน่อยนะครับ ก็คือเหมือนจะดูเหมือนจะมีกำลังขยายอยู่นิดๆที่บริเวณขอบของ dot นะฮะ อ่าทีนี้เรามาดู ตำแหน่งของ dot นะครับ ซ้ายขวา นะครับ สุดขอบเลยนะครับ บนล่างนะครับ ล่างก็สุดขอบนะครับ แต่ว่าด้านบนนะด้านบนจะสุดแค่ประมาณนี้ จะไม่ขึ้นไปถึงบนสุดนะครับ นะ โอเค อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดู สีนะครับ หรือว่าโทนสีของตัวเลนส์กันบ้างนะครับ ว่าเป็นยังไง วันนี้ไม่ค่อยมีแดดนะครับ มีเมฆนะเมื่อเช้าฝนเพิ่งตกนะครับ จะสังเกตว่า สีของเลนส์นะครับบอกมีมีสีออกฟ้าๆนะครับ แต่ว่าน้อยมากนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของการ coating ของเลนส์ของ dot ตัวนี้นะครับ มีออกสีฟ้านิดหน่อยนะครับ เลือกให้ดู มีออกสีฟ้านิดหน่อยนะฮะ ซึ่ง ถ้าเปรียบเทียบกับ red dot ยี่ห้ออื่นนะครับ เรียกว่ามีความผิดเพี้ยนของสีเนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับ ถ้าเรา เทียบกับ dot ไอ เอ็ม อาร์ หรือว่า เอส อาร์ โอ นะครับ โทนสีของเลนส์ก็จะออกสีฟ้าๆมากกว่านี้นะครับ ถึงแม้แต่ของ Sig นะครับ ของ Sig Sauer เองที่ผมเคยรีวิวไปที่เป็นรุ่น Romeo สาม Max ไปนะครับ โทนสีของเลนส์ก็จะออกฟ้าๆมากกว่านี้นะครับ ถ้าสำหรับ dot ตัวนี้ Vortex Venom นะครับ ผมถือว่า ความผิดเพี้ยนของสีนะครับ ค่อนข้างน้อยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูเรื่อง parallax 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 กันบ้างนะครับ คือถ้าเกิดเราเปลี่ยน มุมมองของ สายตาเรานะครับ dot ควรจะอยู่ใน ที่เดิมนะครับ อยู่บนเป้าหมายเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราลองดูอ่ะ ผมตั้งไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวลองขยับกล้องดู อ่า dot ก็มีไม่แทบจะไม่มีการขยับนะครับ ก็ถือว่า โอเคสำหรับเรื่อง parallax นะครับ นะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราลองเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวเราลอง ไปติดตั้งลงบนปืน เอ็ม เค สิบสอง ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปติดตั้งตัว dot นะครับ Vortex ตัวนี้ลงบน เอ็ม เค สิบสอง ของเรานะครับ ก็ต้องทำการ ติดราง Picatinny เข้าไปก่อน นะครับ นะครับ โดยใช้ตัวรางตัวเมาส์นะครับ ที่แถมมากับตัว dot นะครับ ติดเข้าไป นะฮะ จากนั้นก็เราก็ใช้น็อตที่ ให้มาในกล่องนะครับ สองตัว ใส่เข้าไป ซึ่งเราอาจจะใช้ น้ำยา Loctite นะครับ หรือว่าน้ำยาล็อกเกลียว ใส่เข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อ ให้เรามั่นใจว่า ตัวน็อตเนี่ยจะไม่คลายนะครับ เวลาเรายิงนะครับ เมื่อ dot เจอกับ แรง recoil ของปืนนะครับ โอเค ขันเรียบร้อยแล้ว นะครับ อ่ะ นี่นะฮะหน้าตาหลังจากที่เราติดตั้งตัว ราง Picatinny ที่แถมมากับ dot ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะสังเกตว่าตัว dot เนี่ยจะค่อนข้างเตี้ยนะครับ ถ้าเรา เอาไปติดกับปืนที่มี ราง Picatinny อยู่ด้านบนนะฮะ ตัว dot จะค่อนข้างเตี้ยนะครับ ซึ่ง สำหรับผมเองเนี่ยผมจะใช้ dot ที่เป็น ความสูงระดับ เอ อาร์ นะครับ หรือว่าอยู่ในระดับเดียวกับศูนย์ศูนย์เปิดนั่นเองนะครับ นะในกรณีนี้เราก็ต้องใช้ ตัวนี้ นะครับ ตัวรางยกเข้ามาช่วยนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะลองใส่แบบที่ ความสูงครึ่งนิ้วก่อนนะครับว่า ว่าจะพอดีหรือเปล่านะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตัวรางยกนะครับ วิธีการนะครับก็คือก็แค่เอา รางตัวนี้นะครับ ติดลงบน Picatinny นะครับราง Picatinny ด้านบนของปืนของเรา นะครับ แล้วก็ติด dot ลงบนราง Picatinny ของตัวรางยกนี้อีกทีหนึ่ง นั่นเองนะฮะง่ายๆไม่มีอะไรซับซ้อน เดี๋ยวเราลองใส่ดูก่อนนะครับ อ๋อ อันนี้เป็นแบบ อ่ะ ให้มือหมุนยังได้อยู่นะเดี๋ยวลองดูนะครับ อ่า ก็ใส่ลงไปแบบนี้แต่ให้ตัว น็อตนะครับ ไปล็อกกับรางพอดี ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับ อ่า เดี๋ยวลองไปติดบนบน เอ็ม เค สิบสอง ดูว่าเป็นยังไงนะครับ โอเค ตอนนี้เราก็ติดตั้งตัว เอ่อ Vortex Venom นะครับ ลงบน เอ็ม เค สิบสอง เรียบร้อยแล้ว อันนี้เราใช้ตัวรางยกนะครับ ราง Picatinny ยก ขึ้นมาอีก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ อ่าไม่ใช่ โทษที ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับ ครึ่งนิ้ว อ่า อันนี้ฝั่งขวานะครับ ตัว ตุ่ม ล็อกรางนี้เราไม่สามารถย้ายข้างได้นะครับ เพราะว่า มันจะต้อง เอ่อมันจะมีฟุตปรินท์เนี่ยล็อกอยู่ เราไม่สามารถสลับข้างได้นะครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องดีนะครับสำหรับนักกีฬา เพราะว่าเราจะเอา คันลังเนี่ย ไว้ฝั่งซ้ายนะครับ โอเค ก็สำหรับนี้ ตัวรางอาจจะยังเตี้ยไปนิดนึงนะครับ อาจจะต้องลองใช้แบบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ แต่ก็แล้วแต่ ความถนัดของแต่ละคนนะฮะ โอเคครับ เมื่อกี้เราก็ลอง ติดตั้งตัว Vortex Venom นี้ลงบน เอ็ม เค สิบสอง ไปแล้วนะครับ โดยใช้ ตัว รางยก ศูนย์จุดห้า นิ้วนะครับ เอ่อ ก็ถือว่าเป็นดอทที่ขนาดกระทัดรัดดีนะฮะ ขนาดเล็กนะครับ ไม่เกะกะ แล้วก็ เอ่อ แต่สำหรับเรื่องความสูงนะครับ จริงๆ เอ่อ ใช้ตัวรางยก ศูนย์จุดเจ็ดห้า นิ้วนี่น่าจะ น่าจะเหมาะกว่านะครับ กับ เอ่อ กับความสูงที่ผมชินนะครับ แต่ก็แล้วแต่นะครับ คือความถนัดของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะฮะ ก็ต้องลอง โอเค สำหรับดอทตัวนี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจทีเดียวนะฮะ ความใสของเลนส์นี่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับ ดีถึงดีมากเลยนะฮะ สำหรับตัวดอทความสว่างนะครับ อาจจะ สว่างสู้ ยี่ห้ออื่น ยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับ ถ้าเจอแดดจ้าๆอาจจะ มองเห็นดอทได้ ไม่ชัดเจน สักเท่าไหร่นะครับ เรื่องแบตเตอรี่นะครับ ที่ความสว่างสูงสุด หนึ่งร้อยห้าสิบ ชั่วโมงนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะ เอ่อ แล้วก็ความที่ด้วยความที่เลนส์มันค่อนข้างใสนะครับ ผมเข้าใจว่า มันเลย ตัว dot เนี่ยเลยต้องทำงานเยอะนะครับ ก็คือใช้แบตเตอรี่มากกว่าเดิมนะฮะ ทำให้อายุการใช้งานของแบตเตอรี่มันน้อยลง แต่ก็ ไม่ใช่ปัญหาอะไร เพราะว่าตัวแบตเตอรี่เองมันก็ไม่ได้มีราคาสูงอะไรมากมายนะครับ หาซื้อได้ทั่วไป นะในเซเว่นก็มีนะครับ การเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ ไม่ยากนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องถอดตัว dot ออกจากตัวปืนนะครับ ก็แค่เปิดฝาด้านบนขึ้นมาเท่านั้นเอง นะฮะ ส่วนจุดเด่นอีกอันนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้ที่ ผมคิดว่าเป็นจุดแข็งนะครับ ก็คือความบางของขอบ ของ dot ตัวนี้นะครับ ถ้าเทียบกับ ยกตัวอย่างนะถ้าเทียบกับของ Holosun นะตัว Holosun ก็จะ ขอบหนากว่านี้นะครับ แต่ว่า ของ Holosun เนี่ยก็จะมีเรื่อง ของตัว โซลาร์พาเนลนะครับ หรือว่าแผงโซลาร์ด้วยนะครับ ซึ่งของ Vortex รุ่นนี้ไม่มีนะครับ ใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวนะฮะ โอเค ก็ สำหรับเรื่องราคานะครับ ก็ถูกกว่า dot หลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ dot ชั้นนำหลาย ๆ ยี่ห้อในประเทศไทยนะฮะ การรับประกันอ่ะการรับประกันเนี่ยถ้าเกิดเป็นของฝั่งเมืองนอกนะครับ เขาจะเขียนว่าเป็นแบบ lifetime unlimited นะครับ unconditional แล้วก็ lifetime แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเมืองไทยก็จะเป็นรับประกัน สอง ปีนะครับ โดยที่ในเมืองไทยเนี่ยเราก็จะมี ร้านที่เป็นตัวแทนนำเข้ามาก็คือร้าน Outdoor Vision นั่นเองนะครับ ก็ถ้าท่านใดสนใจก็ลองไปดูที่ร้านกันได้นะครับ หรือลองเข้าไปดูที่เว็บไซต์ของ Outdoor Vision ก็ได้นะครับ โอเค ถ้างั้นวันนี้ การรีวิวตัว dot ตัวนี้ก็คงจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบ หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ถ้าจะกด subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากเลย นะครับ แล้วยังไงพบกันในโอกาสต่อไปนะครับ สวัสดีครับ